สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสไลม์สูตรเต้าหู้นมสด
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มารีวิว สลาม เต้าหู้นมสดนะ ก็คือตัวนี้นะก็จะทำ ประมาณอารมณ์ประมาณสูตรโฟมแต่คือเนื้อมันแน่นมาก มีผมด้วยผมใครผมพี่จีน
นี่นะคะ สูตรนี้จะยืดมากๆเลย โอ้โอ้โอ้
แต่อันนี้มันเริ่มแข็งแล้วมันก็เลยไม่ค่อยยืด
ใช่นะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจิ้มกันเลยดีกว่านะ มา
รวมระดมกันสิ
ยัง
เวลาจิ้มนะก็ระวังเล็บคนอื่นมาข่วนเล็บเราด้วย
มาข่วนนิ้ว
ถ้าเห็น iPad อีกฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือแบบเราถ่ายสองกล้องพร้อมกันนะก็เราก็ตั้งฝั่งทิศตรงข้ามด้วยนะ
ไหนเราเห็นแค่แรคคูนนะครับ
ก็คือแต่ละอันก็จะเห็นที่ตั้งของแต่ละอันนะ แต่ละอันก็จะเห็นที่ตั้งของแต่ละอัน อันนี้ก็จะอยู่ในทั้งสอง channel เลยนะ
ใช่สไลม์สูตรนี้จิ้มฟินมากเรายืดแบบ
แผลเรา ขาด
<laughs> ค่ะ
พูดไม่ทันขาดคำขาดเลย
เอาใหม่อุ้ยขอโทษทีนะคะ
โอ้โห
ขอโทษด้วยจริงๆนะ คือกล้องเรา ตั้งไม่ค่อยได
ฐานตั้งมันไม่ค่อยดีคือ้มันเก่ามาก
ไม่มาก
นะฮะ
นี่สไลม์สูตรนี้เราชอบตอนมันเปาะแปะแต่สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบจิ้มมากเลยนะ เพราะมันฟินมาก
แล้วก็คนที่ชอบเนื้อแน่นๆนะเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆก็แนะนำเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 คลิปเราก็จะทำสลามคอลเลกชันของเรานะของเรานี่คือลัสลินสุรสมภพนะคะ ของพิชยาภาก็ไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่นะคะ แต่ของเรานี่คือจะทำเลย ตึ๊บ
สูตรนี้ดีมากอะดีดีอะเนื้อมันเนียนมาก
ใครชอบเนื้อแน่นๆก็แนะนำมากเลยนะคะ
แล้วก็ใครชอบเนื้อเนียนด้วยนะ เนื้อเนียนมันก็
ยืดมากเลยนะ
อ๋อฮะในกล้องของหนูไม่เห็นนะเอาใหม่นะคะ อู้หูหูหู
ยืดมากๆเลย
ชอบมากเลยเหมือนเคี้ยวมากๆอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเมนใต้คลิปนี้ด้วยนะคะว่าอยากให้เราสอนทำอะไรหรือรีวิวอะไรหรือสอนวาดรูปอะไรสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย